ตัวเบลอเลย นั่นครับผม โดน โดนโดนโดน อุ้ย อุ้ยขาด อันนี้โดนโดนกลางตัวอยู่ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องพรานหมีใหม่ๆทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็พา ทุกท่านมาบ่อดินครับผมเนาะมาหายิงปลาแถว หมายบ่อดินดูบ้างครับผมไม่ได้เข้ามานานครับผม ที่จริง ตั้งใจว่าจะมาจับหอยด้วยแล้วครับผมเนาะก็เลย ติดปืนกับ เอเปมาด้วยครับผมเดี๋ยวจะหาผูกตามต้นไม้นี่แหละครับผม เดี๋ยวลองลุ้นกันดูครับผมเนาะมีเวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงครับผมนั่งยิงปลาเดี๋ยวต้องกลับออกมาจับหอยอีกเนาะ เดี๋ยวลองดูครับผมว่า เราเจอปลาอะไรกันบ้างครับผม แต่หมายนี้ที่ผมเคยมาส่วนมากก็จะเป็นปลาชะโดกับปลานิลแหละครับผม ปลาช่อนก็ มีอยู่ครับผมแต่ปลาอื่น หรืออาจจะมีแต่ผมก็อาจจะไม่เห็นไม่เคยเห็นมันนะครับผมเนาะ เนี่ยผมสภาพหมายจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยครับผม บ่อดินบ่อลูกรังไม่เคยเข้ามานานแล้วครับผมนี่ ปลาจิบช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยครับผมลมแรงครับผม ไปผมเดี๋ยวลองไปติดตามกันดู ตั้งใจจะมาจับหอยก็เลยเอาเปเอาปืนติดมาด้วยครับผมไหนๆก็เข้ามาในอ่างแล้วเดี๋ยวลองมาลุ้นดู ว่าจะมีผลงานไหมครับ น้ำใสครับผมออกดำๆใสๆ ไปครับผมเดี๋ยวผมหาต้นนั่งครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตรงต้นไม้เลยครับผมเนาะต้นที่จะนั่งเลยครับผม ครับ ได้ทำเลต้นที่จะขึ้นแล้วครับผม นี่ครับผมผมมาจะขึ้นต้นนี้นะครับผมต้นข่อยต้นนี้แหละ เดี๋ยวไป มีดสับๆเอาเปผูกนั่งด้านบนครับผมเนาะ นี่ครับผมมันเป็นช่องอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวลุ้นดูครับผมเผื่อมีตัวเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลยครับผมเนาะเดี๋ยวผมไปผูกเปผูกอะไรเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนครับผม ครับ ขึ้นมาบนต้นไม้ผูกเปเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวลองมาลุ้นดู เวลาชั่วโมงกว่าๆกับสองชั่วโมงครับผม ว่าเราจะเจอ ปลาสักตัวไหมครับผมเนาะก่อนที่จะไปจับหอยกันครับผม สภาพไม้ก็สวยอยู่นะครับ มันเป็น บ่อลูกรังอย่างว่าแล้วครับผมบ่อลูกรังเก่าเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพไม้ครับผมผม เนี่ยครับสภาพไม้เนาะ เป็นช่องๆอย่างเงี้ยครับผม ลองลุ้นกันดูครับผมเผื่อมี ปลาชะโดปลาอะไรเข้ามั้งครับผมเนาะ ปนงปนินแดดๆอย่างนี้เผื่อมันลอยครับผมเผื่อมันลอยมาล่องให้เห็นมั่ง ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมเนาะคนไหนเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพานหมีครับผมเนาะ แต่มันก็น่ามีตัวครับผมปนงปนินน่ามีตัวมาล่องมาลอยบ้างแดดมันแรงครับผมวันนี้ ยิงปลาจิบยิงไม่ได้นะครับแบบนี้ลมแรงมากเลยนี่ นี่มันเป็นบ่อลูกรังเฉยๆครับผมมันลมมันเข้าไม่ได้ ไปครับเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันเนาะ ว่าจะเจอสักตัวไหม อะไรงงเงา เหมือนปลากำลังจะขึ้นก็เหมือนอุปนินใหญ่ปนินใหญ่ตัวเบลอเลยปนินปนินครับผมตัวเบลอเลย นั่นนะครับผม ปนินครับผมตัวเบลอเลย นั่นนะครับผม โดน โดนโดนโดน อุ้ย อุ้ยขาด เนื้อขาดครับผม โอ้โห ดูไพ่แตกเลย โอ้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก โอ้โหโดนไม่ดีครับผม ปลานิลตัวยังใหญ่ มันล่องเข้ามาเนี่ยนะครับผมตัวนึง เห็นขาวๆแล้วมันก็หายครับผม มันล่องลึกๆครับผมตัวนี้มันไม่เหมือนไอ้ตัวที่ยิงเนื้อขาดเมื่อกี้ครับผม เสียดายตัวเนื้อขาดก็เสียดายครับผม จะไม่ให้ได้เลยพ่อ มันมันล่องหันหน้ามาทางนี้แหละครับผมเมื่อกี้ในตัวเมื่อกี้ หายไปไหนเลย ปันนินโดน ปันนินโดน โดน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  โดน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  โดนแล้วโดนแล้ว อืม หลุดอีกเด้อ หลุดไปตัวแล้วนี่ โดนกากตัวอยู่ นี่ ใสงามงาม เก็บปลาครับผม ปักเข้าให้ อาเฮียครับผมอาเฮียตัวเล็กอาเฮียน้อย ดูมันนิ่ง ไป ลูกอาเฮีย ไปดิ ไม่ไปครับผม พอแล้วครับผม เจออยู่สามตัวครับผมเนาะเจอปลานิลสองตัวแล้วก็ลูกอาเฮียตัวหนึ่งครับผม ปลานิลก็ประมาณโลหนึ่งแล้วครับผมเนาะไซส์ อ้วนๆดีครับผม ก็ ยิงพลาด เนื้อขาดโดนไม่ดีไปตัวหนึ่งครับผม ก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวผมไปจับหอยก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยครับผม ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม